BM 520D ตัวนี้ control valve เสียนะครับ control valve เสีย เครื่องแน่นปึ๊กเลย คอมอยู่นี่แต่สายพานจะถอดสายพานจะลำบากไง 520D แผงคอนเดนเซอร์อยู่นี่นะครับหม้อน้ำ ถอดเยอะเหมือนกันถอดยากเหมือนกันแต่ว่าถอดแล้วมันก็จะ ยกขึ้นมาง่ายๆนี่แผงคอนเดนเซอร์ระบายความร้อน แต่ฝุ่นเต็มเลย อะไรเต็มเลยทำมานี่โหแน่นเอียด BM 520D นี่เติมยาเรียบร้อยแล้วครับเติมยาเรียบร้อยประกอบเรียบร้อยแล้ว ประกอบเรียบร้อยแล้ว ครับเติมยาเรียบร้อยครับ BM 520D นี่ทำเป็นตรงนี้นะครับทำ ว่าถอดเยอะอันนี้ถอดเยอะ ถอดเยอะเลยนี้ BM 520D
ลมมันแยกกันด้วยป่ะโคตรเจ๋งนะ
ดูภายในหน่อยครับดูภายในหน่อย 520D
ลมแรงแยกกันด้วย
แยกซ้ายขวาลม
นี่เลยฝั่งนี้ต้องลมต้องสี่ผมว่าไม่ลง อันนี้ลงหกแล้วป่ะไม่ต้องขยับแล้วอันนั้นนะ นี่
ติดใช่ไหม นี่คือภายในห้อง520D ครับ
หัวใจจากไอแซคนะผู้ฟังครับผมหนึ่งเพลงนี้ไม่ได้ฟังนานแล้วเอามาเปิดให้ฟังกันไปนะครับ
ที่นี่เป็นวันลุ่มวิทยุ
กันนะสิงห์คอร์ปอเรชั่นร่วมกับฮิส955นะครับชวนคุณร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นฟูระบบนิเวศแม่น้ำระยองครับป่าชายเลนกลางน้ำและพื้นที่อนุรักษ์กันนะครับ เพียงฟังฮิส955ผ่านฮิส955 .com
นี่ลงมาเท่าไหร่แล้วดูก่อนความเย็นเท่าไหร่
นะครับผมฟัง1นาทีได้1 point มา
5 องศา
ผมไม่ได้50 point ครับ
4.9
ดีๆนะครับเท่ากับ1พลังในการร่วมฟื้นฟูโดยเฉพาะของโครงการเก็บขยะ
ทางนู้นได้ 7ทางนี้ 4ทางนี้เย็นกว่าข้างนู้นนะ
ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่1นะเราจะ
ข้างนี้ใหญ่ไม่ดี
บริเวณแม่น้ำระยองร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับเพื่อช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศป่าชายเลนกลางน้ำในพื้นที่อนุรักษ์รวมถึงฟื้นฟูทรัพยากรน้องๆนะฮะน้องๆสัตว์น้ำนะครับผมในพื้นที่โครงการป่าในเมืองจังหวัดระยองครับ ลุ้นรับด้วยนะผู้ฟังครับกระเป๋าใส่เหรียญรุ่นพลาสติก
แค่คำที่เธอมาตอบ แค่คำธรรมดาแค่เข้ามาเจอจะลากลับ